วันนี้หลวงพี่ก็มาอยู่ที่วัดไร่พิจิตรนะ อยู่ในอาณาเขตของ อำเภอโกสัมพีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ก็ ที่ชื่อว่าวัดไร่พิจิตรไม่ใช่อยู่ที่พิจิตรนะ <laughs> อยู่ที่กำแพงเพชรนี่แหละเพราะว่า คนดั้งผู้เฒ่าผู้แก่ดั้งเดิมนะที่เขามาก่อตั้งบ้านเนี่ยอาจจะจะมาจากโซนจังหวัดพิจิตรอย่างนี้นะครับผม เขาก็เลยเรียกไร่พิจิตรนะ ชาวบ้านแถวนี้เขาทำพวกไร่ลำไยครับผมปลูกลำไยมันสำปะหลังพวกเนี้ยนะ อ้อยพวกนี้นะครับผม พามาดูครับผม คือครูบาอาจารย์ ที่นี่นะครับผมท่านอยู่รูปเดียวครับผมอยู่รูปเดียวมาหลายปีแล้วนะครับผม และท่านก็ไม่ค่อยได้อยู่วัดนะท่านไปโน่นไปนี่บ่อยๆอย่างนี้นะครับผม ท่านก็อยากจะได้ พระมาอยู่จำพรรษาด้วยนะครับผม ครับ มากี่รูปก็ก็ได้ครับผม <laughs> มากี่รูปก็ได้นะ ตรงนี้เป็นเมนนะครับผม น่าอยู่นะแถวแถวนี้น่าอยู่ครับผมแถวแถวอำเภอโกสัมพีน่าอยู่มากนะอากาศดีครับ ไม่ร้อนนะไม่ร้อน นี่ครับเป็นศาลานะศาลาใหม่หลังใหญ่เลยนะครับผม ศาลาเป็นห้องกระจกนะมีเมนมีห้องน้ำนะ นั่นห้องน้ำห้องน้ำนี่เป็น ศาลาเดี๋ยว อันนี้เป็นศาลานะครับแต่ว่าท่านล็อกประตูไว้นะ อาจารย์ท่านไม่อยู่ นะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำติดกับเมนนะครับผม เวลามีการมีงานนะ ห้องน้ำก็ดีนะครับผมห้องน้ำอย่างดีนี่เป็นโรงครัวนะครับผม โรงครัวก็ใหญ่โตนะ คือศรัทธาดีนะครับศรัทธาดีชาวบ้านดีมากนะครับแล้วก็แต่ว่าพระน้อยครับก็หลายพื้นที่นะที่หลวงพี่ไปพระน้อยนะ ไม่ค่อยมีใครอยากจะบวชหรือว่า อยู่กัน นะ ไม่ใช่ว่าชาวบ้านไม่ดีคนไม่ไม่ค่อยใส่บาตรอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แต่พระน้อยครับ นี่ครับผมเป็นหลังศาลา แต่ท่านล็อกไว้อะนะ ศาลาหลังนี้ก็เพิ่งทำได้ไม่กี่ปีนะหลังใหญ่มากใหญ่จริงๆ <laughs> โอ้โหนะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะนี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำรวมนะหลายห้องเลยนะครับผมห้องน้ำเยอะมากนะที่นี่นะ ห้องน้ำเยอะเป็นสิบสิบห้องเลย นี่ครับผม ครับ ห้องน้ำถ้าทำอย่างดีเลยนะปูกระเบื้องอย่างดีเลยนี่ครับ ครับ ห้องน้ำอย่างดี นะครับมีศาลามีเมนแล้วก็นู่นกุฏิครับผม กุฏิ กุฏิรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็มีครับ แต่ท่านทำเป็นเป็นห้องอย่างนี้นะครับผมทำเป็นห้อง ศาลา ต้นโพใหญ่และนี่เป็นกุฏินะครับผม เป็นกุฏิตรงนี้มีสองสามหลังนะครับกุฏินะ นี่ครับมองอีกมุมศาลานะ แต่อาจารย์ท่านไม่ค่อยได้อยู่นะครับอาจารย์ท่านไม่ค่อยได้อยู่นะ ท่านก็เลยอยากมีพระมาอยู่ไง เวลาครูบาอาจารย์ไม่อยู่ก็จะมีพระอยู่วัดนะ นี่ครับผมเป็นกุฏินะ ก็ครูบาอาจารย์ท่านจะมาอยู่ก็มาดูมาทำความสะอาดเอานะครับผม หรือเวลาจะมีพระมาท่านก็ให้ญาติโยมทำความสะอาดให้นะครับผม แต่ตอนนี้มันไม่มีพระอยู่เลยไง ไม่มีพระอยู่เลยก็เลยไม่มีใครดูแลปัดกวาดอย่างนี้นะครับผม นี่ครับตรงนี้ก็มีต้นโพใหญ่น่าอยู่ครับผม เนื้อที่ก็กว้างอยู่นะกว้างพอสมควรอยู่ ไปทางท้ายวัด หลวงพี่ก็พามาดูนะครับผมเผื่อครูบาอาจารย์ท่านใดยังมองหาที่จำพรรษาอยู่นะ เผื่ออยากจะ เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนที่จำพรรษาอย่างเงี้ยครับผม ก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ สอบถามหลวงพี่มาได้นะครับผม เดี๋ยวหลวงพี่จะให้เบอร์โทรนะเบอร์โทรอาจารย์ที่นี่นะ อาจารย์เจนะครับผมท่านอยู่เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็น ศาลาฉันข้าวเก่าหรือเปล่าอาจารย์ ใช่นะ
ตอนนี้เขาปรับปรุงเป็นศาลาธรรมสังเวชครับ
อ๋อเป็นโอ้ย ศาลาธรรมสังเวชทำไมอยู่ไกลจัง
มันเป็นศาลาหลังเก่าไง
ศาลาตั้งศพตั้งตั้งศพอย่างนี้เหรอ อ๋อ อันนี้เป็นศาลาตั้งศพนะครับ อันนู้นหลังคาแดงๆเป็นกุฏินะครับผมเป็นกุฏิเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำเยอะนะครับที่นี่ห้องน้ำเยอะมากครับ เดี๋ยวหลวงพี่พาเขาดูในศาลาในศาลาอ่าในศาลาหลังเก่านะครับผมเป็น คล้ายๆศาลาธรรมสังเวชเหรอแต่อยู่ห่างจากเมรุเนาะ
ใช่ครับ ศาลาฐานตอนนี้เขาก็
แต่แต่ก่อนเป็นศาลาฉันข้าวเก่านะครับผมตรงนี้นะ มันอยู่ข้างในนะข้างในวัดนะ
ศาลาทำบุญ
แล้วทีนี้ก็ เป็นศาลาสวดศพเลี้ยงข้าวพระอะไรอย่างเงี้ยนะตรงนี้นะ หลวงพี่ก็เคยมานะเคยมานั่งตรงนี้อยู่ เคยมาท่านนิมนต์มาก็มานี่ครับผม ตรงนี้ก็ พระก็อยู่ได้นะเนี่ยใช่ไหม เออใครชอบโล่งๆนะครับนี่ก็นอนได้นะศาลาเนี้ยครับผม แต่ก็ดูอ่ารกหน่อยเพราะว่าครูบาอาจารย์ไม่อยู่นะครับผมท่านมีธุระเยอะนะครับผม ท่านมีธุระเยอะนี่ครับข้างหลังก็มีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำนี่ตรงนี้ก็มีห้อง เป็นเหมือนห้องเก็บของแต่ก็พักได้นะครับผมพักได้ ครับนี่ครับมีห้องน้ำนะ ครับมีห้องน้ำข้างหลังก็กว้างเลยนะเนี่ย เนี่ยครับหลังศาลานะ แต่มันก็ มันรกหน่อยเนาะ เออทุกวัดแหละครับตอนนี้นะทุกวัด <laughs> ไม่ว่าวัดไหนนะก็หญ้าเต็มหมดแหละนะครับ อ่าวัดไร่พิจิตรนะครับตรงนี้นะ
มันแยกออกมาจากหนองแดนเนี่ย
หลวงพี่ก็ถามโยมแล้วนะว่า ผู้เฒ่าผู้แก่มาก่อตั้งหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเป็นคนพิจิตรนะเขาก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านว่าไร่พิจิตรนะ มันมีหมู่บ้านแถวๆนี้ชื่อบ้านไร่ลำปางเนาะเราก็ <laughs> เฮ้ย วัดไร่ลำปางทำไมมาอยู่นี่อะไรมาอยู่กำแพงเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะที่จริงคือผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขามาตั้งรกรากนะครับผม เขาจะตั้งชื่อบ้านตามนั้นนะเป็นคนลำปางเยอะตรงนี้เป็นคนพิจิตรเยอะตรงนี้เขาจะตั้งชื่อหมู่บ้านตามนั้นเลยนะ อันนี้เป็นท้ายวัด แล้วสัปเหร่อเนื้อที่วัดประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ประมาณ ห้าไร่เนี่ยครับ
ประมาณสิบห้าไร่นะ อ๋อเนื้อที่วัดก็ประมาณสิบห้าไร่นะครับนี่ครับ อ๋อ กว้างกว้างอยู่นะนี่ข้างหลังหลังวัดก็ยังมีสระอยู่นะ เฮ้ยตรงนี้มีศาลด้วย นี่เป็น ศาลปู่ ฤาษีนะอ๋อ เป็นศาลปู่ฤาษีตรงนี้ ครับ ครับนะครูบาอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะ มาจำพรรษาอยากจะมาพักลองดูมาอยู่ดูก่อน ได้นะครับผมที่บ้านไร่พิจิตร วัดไร่พิจิตรนะ ตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม นะ มันก็อยู่ลึกจากถนนสายหลักเข้ามาหน่อยนะแต่ก็เงียบสงบครับผม เงียบสงบ อากาศดีนะเย็นนะ อ่าฤดูร้อนก็ไม่ร้อนมากเกินไปฤดูหนาวก็ อ่าไม่เหมือนไม่หนาวเหมือนทางอีสานนะ ทางอีสานทางนครพนมสกลนครริมน้ำโขงจะหนาวลมไง หนาวลมแต่แถวๆนี้นะจะหนาวแบบเย็น เย็นรู้สึกเย็นเฉยๆ นะจะรู้สึกเย็น นะ ไม่มีลมนะ แต่ถ้าทางอีสานทางสกลนครนครพนมบ้านหลวงพี่แล้วก็โอ้โห อ่าแข้งขาละแหงหมดแหละฤดูหนาวนะ ครับผม ก็ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ หลวงพี่พามาดูนะ คือครูบาอาจารย์ท่านอยู่รูปเดียวมาหลายปีแล้วนะครับผมก็คือ อ่าอยากมีพระมาจำพรรษาด้วยเผื่อจะได้กระทงกฐิน อ่ามาสร้างมาพัฒนาปรับปรุง วัดวาอารามอย่างนี้นะครับผม ก็ถ้าครูบาอาจารย์ท่านใดสนใจก็ อ่าสอบถาม อ่าหลวงพี่ได้ทางคอมเมนต์นะครับผม นะหลวงพี่มีเบอร์โทรนะมีเบอร์โทรให้ แถวนี้ก็จะถ้ามาจากทางอีสานนะหลวงพี่ก็มาจากทางอีสานก็ นั่งรถจากทางอีสานนะมาลงที่บขสตากนะครับผมบขสตากแล้วก็ พอมาถึงตากมันก็จะมี รถสองแถวมาที่ อำเภอวังเจ้านะครับผม จากอำเภอวังเจ้ามาที่นี่ก็ไม่กี่โลนะครับติดติดกันครับผม มีแค่คลองกั้นอยู่แค่นั้นเองนะ ก็ ค่อยอถ้าสนใจจริงๆอยากจะมาจริงๆก็ค่อยอโทรถามนะ อาจารย์เจนะที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะ ค่อยๆโทรมาถามท่านดูรายละเอียดนะครับผม แต่น่าอยู่ครับผมเป็นภูเขาล้อมรอบนะ โน้นหลังวัดทางโน้นนะก็มีภูเขานะ แต่ว่าหมอกขึ้นไง มันเลยดูขาวเหมือนอ่าเหมือนเมฆไปนะ มีหมอกขึ้น ครับมีเมนนะมีโรงครัวมีทุกอย่างครับมีทุกอย่างขาดอย่างเดียวคือขาดพระ ขาดพระมาอยู่จำพรรษานะ หน้าวัดก็มีร้านค้านะ อ่าสำหรับอ่า ครูบาอาจารย์ที่ไม่อยากเดินบิณฑบาตไกลนะไม่อยากอยู่กันดารมากนักตรงนี้ก็ น่าจะเป็นอ่า อ่าทางเลือกที่ดีอยู่นะอีกจุดหนึ่ง อีกอย่างสงบครับไม่วุ่นวายนะไม่วุ่นวาย สงบ นะข้างหน้ามีร้านค้ามี ตู้หยอดน้ำมันนะ เดินไปทางซ้ายมือก็เป็นไร่เป็นสวนชาวบ้านนะ เขาปลูกลำไยนะส่วนใหญ่แถวนี้นะปลูกลำไย ครับ ดูนะครับดูต้นไม้นี่ต้นตะขอนะ ดูต้นมองต้นไม้เลยเขียวชอุ่มเลย ครับผม ครับ ก็บรรยากาศวัดไร่พิจิตรก็ประมาณนี้นะครับผมนะ มาดูมาเที่ยวมาพักลองดูก่อนนะครับยังมีเวลานะยังไม่เข้าพรรษานะตอนนี้นะครับมาดูมาพักลองดู นะถ้าชอบถ้าอยู่แล้วเออรู้สึกดีสบายใจก็ อยู่จำพรรษาได้เลยนะครับแล้วจะอยู่ประจำได้เลยนะครับผม อ่าแถวแถวทางทางนี้นะครับผมอำเภอโกสัมพีพระน้อยนะครับผม ส่วนมากเขาจะอยู่ในวัดที่ <coughs> ส่วนมากพระเขาจะอยู่ในวัดที่เจริญแล้วนะมีกิจนิมนต์เยอะๆอะไรเงี้ยเขาอยู่ ส่วนวัดบ้านนอกอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะมีพระอยู่กันนะ ครับ วัดไร่พิจิตรก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าอยู่นะครับผมนะ ก็มาอยู่มาพักลองดูนะครับผมถ้าน่าอยู่ก็อยู่จำพรรษาหรืออยู่ประจำเลยก็ยิ่งดีนะครับผม มาเที่ยวมาดูอากาศดีมากครับผมนะตรงนี้มีแท่งน้ำนะเป็นแท่งน้ำประปาแล้วก็ มีกุฏิเก่าด้วย อ๋ออาณาเขตวัดกว้างอยู่นะ กว้างเยอะอยู่นี่ เป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำเก่าที่ ผุพังไปแล้วนะนี่กุฏิ กุฏิ ถามโยมโยมบอกว่าเป็นกุฏิที่ยุคแรกๆที่ ก่อตั้งวัดนะครับผม มีห้องน้ำ แต่ก็พังไปแล้วนะ อ๋อ อ๋อ ครับ อืม ก็ครูบาอาจารย์ถ้าชอบเดี่ยวๆนะถ้าชอบแบบ อยู่เดี่ยวๆสันโดษก็ มาบูรณะพออยู่ได้นะครับผมพอบังฝนบังแดดนะอยู่จำพรรษาได้นะครับผม อ๋อ อ๋อตรงนี้เป็นแท่งน้ำนะ คล้ายๆแท่งน้ำหมู่บ้านหรือเปล่าหรือแท่งน้ำเขาใช้ในวัดนะ แต่ดูจากสิ่งปลูกสร้างแล้วศรัทธาท่านเยอะนะเนี่ยวัดเนี้ย <laughs> วัดไร่พิจิตรนะ ดูจากศาลงศาลาดูจากกุฏิเนี่ยโอ้โหนะ ท่านทำศาลาน่ะหลังใหญ่มากนะ นี่ครับ อันนี้ข้างหลังคือเป็นกุฏินะครับผม นี่เป็นกุฏิ หลวงพี่ก็พาดูนะรอบๆวัดนะ พอสมควรนะครับสมควรแก่เวลานะวันนี้นะ พามาดูพอพอให้รู้ให้ทราบบรรยากาศนะว่าเป็นยังไงอย่างนี้นะครับผม ครับวันนี้หลวงพี่ก็ต้องลาไปก่อนนะเอาไว้โอกาสหน้านะถ้าหลวงพี่เจอ เอ่อไปเจอวัดถ้ำเงื้อมผาป่าเขาตรงไหนหรือวัดร้างตรงไหนหรือว่าวัดไหนต้องการพระนะ หลวงพี่ก็จะได้นำเสนอมาให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้านะ สำหรับคลิปนี้หลวงพี่ลาไปก่อนสาธุ